วัสดีค่ะทุกคน กลับมาเจอกับแนนอีกแล้วนะคะ แล้ววันนี้เนี่ยต้องบอกก่อนเลยว่า สาวๆต้องดูคลิปนี้ให้ได้นะห้ามพลาดเลยนะคะสำหรับใครที่กำลังมี plan อยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเอง ต้องบอกก่อนว่าปีนี้เนี่ยแนนมี plan จะเปลี่ยนแปลงตัวเองหลายเรื่องมากๆนะคะ แต่ว่ามีเรื่องหนึ่งที่แนนอะต้องการที่จะเปลี่ยนมาหลายปีละแต่ยังไม่ได้ทำสักที ก็คือแนนอะอยากจะเปลี่ยนน้องนมใหม่ และที่แนนต้องการเปลี่ยนแก้ไขน้องนมของแนนเนี่ยต้องบอกก่อนนะว่าไม่ได้มีปัญหาอะไรเลย ไม่ได้อยากแก้แบบเพราะว่ามันมีปัญหา หรือว่าไม่ได้อยากจะ up size ด้วย แต่ว่าที่แนนอยากทำเพราะว่าแนนอะ คือทำมาหลายปีมากแล้วอะจะบอกว่านมอันนี้นะอกอันนี้นะคะ อยู่กับแนนมาเกือบ10 ปีเลยนะทุกคน คือมันนานมากๆแล้วแนนก็คือแบบไม่รู้ว่าจริงๆแล้วอะวัสดุหรือว่าตัวซิลิโคนอะมันจะอยู่ในร่างกายของคนอะได้กี่ปีมันถึงจะแบบ เสื่อมไปหรือว่ามันมีอายุการใช้งานหรือเปล่าหรือว่าเอ๊ะเราควรเปลี่ยนทุกกี่ปีอะไรแบบนี้คือแนนไม่เคยมีความรู้เรื่องนี้มาก่อนเลยนะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยแนนก็มีโอกาสได้เข้าร่วมงาน Make Beauty Safe นะคะ ซึ่งจัดขึ้นโดยสมาคมศัลยแพทย์ตกแต่งแห่งประเทศไทยนะ ก็คือเป็นงานที่เขามาให้ความรู้เกี่ยวกับการทำศัลยกรรมอย่างปลอดภัย นี่แล้วก็จะมีคุณหมอมาให้ความรู้แล้วก็ให้คำแนะนำเนี่ยเยอะมากๆเลยนะ และที่สำคัญเลยรู้ป่ะ เราจะได้แบบ เอ้ยทดลองจับซิลิโคนรุ่นใหม่จาก Mentor เขาบอกว่าซิลิโคนรุ่นใหม่รุ่นนี้เนี่ยนะ มันจะแบบนิ่มมาก แบบว่าแข็งแรงแต่นิ่มแล้วก็ถ้าเกิดว่าเราจับไปเนี่ย มันจะรู้สึกว่าแบบ เหมือนธรรมชาติเหมือนแม่ให้มาเลย แล้วนั่นก็คือเดินทางไปกับคลินิกวันใหม่นะคะ ซึ่งคุณหมอปิติรุจนเวชเนี่ยก็เป็น speaker ในงานด้วยเหมือนกัน เอาล่ะทุกคนเดี๋ยวเราไปเจอกันในงานนะคะ ค่ะทุกคนตอนนี้นะคะแนนก็เข้ามาอยู่ที่งาน Make Beauty Safe เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วแนนก็อยู่กับน้องนมตัวใหม่ล่าสุดนะคะของ Mentor ชื่อว่า MentoeUltimate ด้วยนะ อันนี้เนี่ยคือแบบว่านิ่มสุดๆไปเลยนะคะแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยดูเนียนเป็นธรรมชาติด้วยนะ ไม่ว่าจะแบบว่า เอียงซ้ายเอียงขวาไม่ว่าจะบีบไม่ว่าจะอะไรเนี่ยก็คือแบบว่าดูเหมือนเป็นของแท้แล้วแบบแม่ให้มาเลยอะคนดูสิตอนนั้นนะคะที่แนนลองไปสัมผัสตัวรุ่นเก่าๆก่อนหน้านี้นะคะรวมถึงที่อยู่ในตัวแนนด้วยนะมันก็ไม่ได้นิ่มขนาดนี้นะมันก็ยังมีความแบบว่าแน่นๆใช่เปล่าแต่อันเนี้ยคือแบบ เหมือนของแท้เลยเหมือนของจริงเลยนะคะไม่ว่าเราจะแบบว่าทำอะไรนะคะทุกอิริยาบถก็คือน้องก็จะแบบว่าเคลื่อนตัวไปแบบนี้เลยนะคะและที่สำคัญไม่ว่าจะบีบแบบเนี้ยนะน้องก็ไม่มีรั่วไม่มีซึมไม่มีแตก ดูดิ หน้าเปลี่ยนตรงเนี้ยอยากจะควักของเดิมออกมาแล้วก็เอาอันเนี้ยใส่เข้าไปเลยเข้าไปแทนเลยในตอนนี้เลยนะคะ ดีมากนะ และถึงแม้เขาจะเป็นแบรนด์โด่งดังจากอเมริกานะคะ เขาก็คำนึงถึงสรีระของสาวเอเชียอย่างเราด้วยนะ เพราะว่า Mentor เนี่ยเขาเน้นความเป็นธรรมชาตินะคะ ใส่ยังไงให้แบบว่ารูปร่างของเราสวยสมส่วนและดูเป็นธรรมชาตินะ ก็ต้องเป็นรุ่นนี้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ คุณหมอปิติใช่ไหมคะจากคลินิกวันใหม่เนาะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
แนนมีคำถามเยอะมากๆเลยเพราะว่าแนนอะเคยทำหน้าอกมาเหมือนกันแต่ประมาณ10 ปีได้ละ
อือฮึ
อ๋อก็คือ แนนควรต้องเปลี่ยนไหมคะ
10 ปีใช่ไหม
ใช่
10 ปีเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันก็ยังไม่นานนะครับแล้วก็มันอยู่ในร่างกายเรามันไม่ได้เปลี่ยนง่ายๆเนาะ
อืม
ถ้าผมแนะนำเนี่ยก็คือแนะนำไปทำอัลตราซาวด์ดูอัลตราซาวด์เหมือนเวลาเขาฝากท้องอ่ะ
ค่ะ
อัลตราซาวด์ใช้เจลแล้วก็ไถดูนะครับพวกนี้ไม่โดนรังสีแล้วก็ไม่เจ็บไม่ปวดอะไรเนี่ยแต่อัลตราซาวด์ดูว่ามันยังปกติไหมแต่อัลตราซาวด์ดูแล้วมันปกติดีก็ยังไม่ต้องเปลี่ยนครับ
แต่ว่าถ้ามันรั่วขึ้นมาเราจะมีอาการอะไรไหม
มีอาการอะไรหรือเปล่าใช่ไหมครับจะบอกว่าส่วนใหญ่เนี่ยเขาเรียกว่า silent rupture คือว่ามันแตกรั่วอะไรก็จะไม่มีอาการอะไรเลยไม่ได้ทำให้หน้าอกแข็งขึ้นไม่ได้ทำให้
ไม่ อืม มันเหี่ยวไป
เหลวขึ้นหรือเหี่ยวไปไม่มีครับไอ้ที่เหี่ยวไปเนี่ยมันเป็นซิลิโคนที่เป็นสมัยก่อนคือไม่ใช่ซิลิโคนเป็นถุงน้ำเกลือ
อ๋อเป็นแผ่นถุงน้ำเกลือ
ใช่น้ำเกลือมันจะไหลออกนะคะ
เราต้องไปเช็คแบบในระยะเวลาประมาณเท่าไหร่สมมติว่าทุกปีหนึ่งหรือทุก 2 ปีอะไรอย่างเงี้ย
อ่าโอเคนี้อันนี้ก็เป็นคำถามที่ดีเนาะก็คือว่าถ้าเราอายุน้อยอย่างนี้เนี่ยค่ะก็การเช็คมะเร็งเต้านมเนี่ยในก่อนอายุ40เนี่ยยังไม่ถึงอาจจะเป็นเนาะยังไม่ต้องไปเข้าเครื่องไปเช็คอะไรนะแต่ถ้าอายุเกิน40เนี่ยต้องไปทำแมมโมแกรมอัลตราซาวด์แมมโมแกรมก็คือเอ็กซเรย์อย่างหนึ่ง
ค่ะ อืม ค่ะ
แต่ทีนี้อายุน้อยอย่างเงี้ยผมว่าแค่ทำอัลตราซาวด์ก็พอครับราคาทำอัลตราซาวด์ก็ไม่ได้แพงมากพันกว่าบาทอาจจะแค่ปีนี้ทำครั้งหนึ่งแล้วอีก2-3
อ๋อ
ปีทำอีกครั้งหนึ่งถ้าไม่มีอาการผิดปกติอะไร
คือตัวใหม่เนี่ยค่ะมันแตกต่างจากตัวเก่าเยอะไหมคะ
อ๋อโอตัวเก่าตัวใหม่นี่ก็มีเทคโนโลยีใหม่แตกต่างกันเยอะเหมือนกันค่ะ Mentor ตัวใหม่เนี่ยก็เจลเนี่ยเขา fill เต็มนะครับคือเป็นเจลเกือบ100%เลยเนี่ยจะมีโอกาสที่แตกรั่วเนี่ยน้อยกว่าเดิมเยอะแล้วโอกาสที่เป็นริ้วน้อยกว่าเดิมเยอะโอกาสเกิดพังผืดก็น้อยกว่าเดิมเยอะครับ
อ๋อคือเมื่อกี้ลองไปสัมผัสดูแล้ว
นิ่มมากไหมคะ
คือนิ่มมากแล้วก็รู้สึกว่าตัวผิว ผิวเขาอะค่ะบางกว่าตัวเดิมที่แนนใส่อยู่แล้วทีเนี้ยคือแนนอะกลัวว่าแบบอุ้ยทำไมมันบางขนาดเนี้ยมันจะแบบรั่วง่ายขึ้นหรือเปล่า
ใช่ อ่า อันนี้เป็นความเข้าใจผิดนะคือว่าหนากับบางเนี่ยผิวหนาไม่ได้หมายความว่าจะแตกยากกว่าผิวบางนะ
อืม อ๋อ
มันขึ้นอยู่กับเทคโนโลยีการใส่เจลแล้วความยืดหยุ่นของผิวอะไรเงี้ยถ้าผิวมันบางแต่มีความยืดหยุ่นสูงเนี่ยมันก็ไม่แตกครับแต่ถ้าผิวที่มันหนาแต่มันความยืดหยุ่นต่ำกว่าเนี่ยจะแตกง่ายกว่า
ดีมาก ค่ะ อ๋อถ้าอย่างนั้นก็คือปลอดภัยแน่นอน
อันนี้มันเป็นเทคโนโลยีใหม่ที่ค่อนข้างจะปลอดภัยมากครับ
อืม ดีมากๆเลยนะคะคือ แน่น่ะตัดสินใจคือจริงๆอะอยากแก้แต่ว่าไม่ได้กลัวว่ามันจะแบบเสื่อมหรือว่ารั่วอะไรแต่ว่าคือ ด้วยความที่มันนานแล้วแล้วแนนก็รู้สึกว่าเอออยากเปลี่ยนให้มันเล็กลงนิดหนึ่งอะไรแบบนี้
อ่า โอเค
ก็เลยต้องมาปรึกษานี่แหละในวันนี้
เปลี่ยนให้เล็กลงนี่
ก็ ใช่
ได้อีกหนึ่งหัวข้อเลยนะเพราะว่าเปลี่ยนให้เล็กลงเนี่ยเล็กลงถ้าต่างกันไม่มากเนี่ย
ค่ะ
เราจะไม่รู้สึกว่ามันเล็กลง
อ๋อจริงเหรอ
ใช่ค่ะ
คือตัวหนูอะเป็นคนตัวเล็ก
ถามได้ไหมฮะแอบบอกได้ไหมว่ากี่ซีซีอะไรเงี้ย
ได้ 300ค่ะ
300ผมจะบอกว่า300เนี่ยถ้าเปลี่ยนเนี่ยอย่างน้อยเลยนะคะที่เราจะรู้สึกได้เราก็ต้องต่ำกว่า250ลงมา
ค่ะ อืมก็คือ
ถ้าคิดจะ 300เปลี่ยนไป275เงี้ยเปลี่ยนเสร็จปุ๊บ
ไม่ ไม่มีผลไม่แตกต่าง
ไม่รู้สึกอะไรเลยใช่ค่ะ
แล้ว ตัวซิลิโคนเนี้ยค่ะคือคนตัวเล็กแบบเนี้ยมีปัญหาไหมแบบเออบางคนเขาหน้าอกกว้างแต่หนูเนี่ยเป็นคนแบบหน้าอก
ตัวเล็ก
แคบมากเลยอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
มันจะแบบมีปัญหาไหมว่า ฐานมันจะใหญ่เกินไปอะไรแบบ
ถ้าใหญ่เกินไปมันจะคำเจอแล้วก็เป็นริ้วด้านข้างๆหรือด้านในอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
นั่นแหละค่ะซึ่งเป็นปัญหาที่พบบ่อยถ้าใส่ซิลิโคนใหญ่เกินไป นะคะ
แต่ว่า MentoeUltimate คือมีไซส์สำหรับ
มีไซส์ที่สำหรับนี้แล้วก็ป้องกันใช่ค่ะแล้วก็มีโอกาสที่เกิดริ้วเกิดอะไรเนี่ยน้อยลงเยอะค่ะ
คะแนนด้วย โอ้แบบนี้คือ
มากกว่าซิลิโคนรุ่นเดิม
ดีมากๆเลยอะคือถ้าเกิดว่า เพื่อนๆคนไหนกำลังตัดสินใจอยู่วันนี้ก็คือได้ความรู้ไปแล้วนะคะว่าไม่
ยินดีครับ
จำเป็นต้องไปแก้ไขถ้ามัน10ปีเหมือนแนนอย่างเงี้ยก็ยังไม่จำเป็นต้องไปแก้ไขเนาะ
ใช่แต่ลองไปตรวจดูนะไปทำอัลตราซาวด์ดูนะคะพันกว่าบาทค่ะตามโรงพยาบาลใหญ่ๆมีทุกอย่างนะ
ได้เลย ได้เลยค่ะขอบคุณคุณหมอมากนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะขอบคุณมาก
สำหรับข้อมูลในวันนี้หวังว่าเพื่อนๆเนี่ยจะได้รับสาระแล้วก็ความรู้ที่เป็นประโยชน์เพื่อประกอบการตัดสินใจนะคะแล้วก็ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนที่มีปัญหาหรือว่าอยากจะสอบถามอะไรเพิ่มเติมนะคะสามารถเข้ามาได้ที่วันใหม่คลินิกมาพบกับคุณหมอปิติได้เลยนะคะคุณหมอใจดีมากๆแล้วก็ข้อมูลที่คุณหมอได้ให้กับแนนไว้เนี่ยคือเป็นประโยชน์มากๆเลยอันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่แนนอะ ข้องใจแล้วก็อยากรู้มาตลอดวันนี้ก็หายสงสัยเรียบร้อยแล้วนะคะยังไงก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะถ้าเกิดว่าข้อมูลดีๆแบบนี้เป็นประโยชน์กับเพื่อนๆก็ ฝากคอมเมนต์ไว้ให้ด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้แนนด้วยนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย